สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องเจมส์วาเกลนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆอีกเช่นเคยนะครับ เพราะว่าเจมจะไป vacation สาม week นะครับ ไม่มีเวลามาทำคลิปยาวๆเท่าไหร่ แต่ว่าไม่อยากให้มันขาดตอน คลิปนี้นะครับเจมจะมาพูดถึงครับว่าส่งข้อความไปหา host ยังไง ไม่ให้ host เมินหรือว่าไม่ให้ host กด negative มาหาเรา โอเคครับ มันอาจจะไม่ได้เป็น trick อะไรที่อะไรขนาดนั้น มันจะเป็นสิ่งที่อันเป็นสิ่งที่ธรรมดา แต่ว่าหลายๆ คนอาจจะมองข้ามไป เทคนิคของเจมส์ก็คือเวลาส่งข้อความไปหา host นะครับ เราไม่ควรใช้คำว่า dear host family อ้าวแล้วคนหลายหลายคนงงอ่ะหลายคนอาจจะงงว่าอ้าวถ้าไม่ใช้คำนี้จะใช้คำว่าอะไร hi เหรอ <laughs> ไม่ใช่ เราควรที่จะใช้คำว่า dear แล้วก็ชื่อนามสกุลของ family นั้นไปเลย เพื่อให้เขารู้สึกว่าเราไม่ใช่กด Ctrl C Ctrl C Ctrl V Copy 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 แล้ววาง เข้าใจไหมครับ ใส่ชื่อครอบครัวนั้นไปเลย แล้วก็เราควรที่จะเอ่ออ่านอ่านโปรไฟล์ของเขาก่อนเนาะ อันนี้ทุกคนน่าจะอ่านกันอยู่แล้ว อ่านอ่านโปรไฟล์ของเขาแล้วก็เอา โอ๊ยหน้าต่างมันเปิดทำไมอะแสงไม่สวย <laughs> แดด นั่นแหละ พอเราอ่านโปรไฟล์ของเขาใช่ไหมครับ แล้วก็เอามาสรุปนะฮะไอ้แล้วก็มาตอบเขาเนี่ยเราต้องตอบเขาว่า อย่างเช่นของเจมส์นะครับ ครอบครัวของเจมส์ที่เจมส์ทักไปเนี่ย เขาเป็นลูกครึ่งอ่าอินเดียอะไรเงี้ย เจมส์ก็บอกเขาต้องการคนที่พูดภาษาฮินดีได้ เจมส์ก็บอกก่อนว่าเจมส์ไม่สามารถพูดภาษาฮินดีได้นะ แต่ฉันคิดว่าฉันน่าจะเข้ากับลูกของคุณได้ เพราะเพราะฉันเรียนทางด้านศึกษาศาสตร์ที่ทำเกี่ยวกับสื่อของเด็กในวัยนี้ เจมส์ก็ support ตรงนี้ไปก่อนให้ประมาณนึง ก็บอกเขาไปว่าเด็กวัยเนี้ย เจมมีประสบการณ์ในการทำสื่อเด็กเพื่อที่จะพัฒนาดึงศักยภาพน้องอะไรอย่างเนี้ยเข้าไปนะครับ host ก็สนใจเออให้เขารู้ว่าเออเราอ่านโปรไฟล์เขาแล้วนะ แล้วเมืองของคุณเนี่ยก็ไม่ใช่เมืองที่แบบเล็กเกินไปหรือว่าไม่ใช่ใหญ่เกินไปมันเป็นไซส์ที่ขนาดพอดีกับเรา แต่ถึงมาจริงๆรู้สึกมันเล็กเกินไป <laughs> นั่นแหละเราก็ใส่รายละเอียดเข้าไปนะครับ ค่อยๆค่อยๆแล้วเราค่อยใส่ pattern ของเราว่าเราชื่ออะไรเรียนที่ไหนประสบการณ์ทำงานของเราคืออะไรค่อยใส่ต่อเข้าไปนะครับ อืมถ้าใส่ Hello Dear Host Family อย่างเงี้ยแล้วก็ pattern ปับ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 ไปเลยอ่ะเขาจะรู้สึกว่าเราไม่เต็มใจเรารู้สึกไม่ได้ใส่ใจรายละเอียดที่จะมาคุยกับเขา เรา <laughs> แค่ copy ไปเรื่อยๆยังเข้าใจแหละว่าทุกคนค่อนข้างใจร้อน <laughs> แล้วก็กระวนกระวายเมื่อไหร่จะมีคนทักมาหาเรา เราก็จะส่ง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  copy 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 เราไปเรื่อยๆเป็นร้อยครอบครัวอาจจะมีครอบครัวที่เขาอ่านแหละ แต่ว่าจะดีกว่าไหมถ้าเราใส่ใจรายละเอียด เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่ซึ่งอาจจะไม่ใช่เทคนิคเล็กๆซึ่งอาจจะไม่ใช่เทคนิคแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่หลายคนอาจจะมองข้ามไป แค่เราเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อ Family เขาเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเอ้ยคนนี้แตกต่างแล้วเออหลังจากนั้นน่ะใส่ pattern ของเรากันไป พอเราส่งประวัติย่อของเราแล้วอ่ะก็รอก่อนละกัน หลังจากนั้นน่ะเราอาจจะค่อยค่อยใส่เป็นพวกแบบรูป photo แบบเกียรติบัตรต่างๆที่เราเคยทำงานมา ค่อยใส่เพื่อที่จะเป็นแบบ detail เพิ่มเข้าไปอ่ะเจมคิดว่าอย่าไปใส่ตุ้มเดียวเจมรู้สึกว่ามันอาจจะเยอะเกินไปอันนี้เจมเป็นความคิดเห็นส่วนตัวก่อน เพราะว่า โฮสหลายโฮสบางคนอาจจะแบบอยากได้เลย แต่เจมแค่รู้สึกว่ามันมันตุ้มเดียวเกินไป อันนี้ส่วนตัวนะครับ ใครถ้ามีรู้สึกว่าขัดแย้งก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ เจมต้องการรับฟัง เจมก็ไม่ได้เป็นคนที่ expert ขนาดนั้น แค่มาแชร์เฉยๆ แลกแลกเปลี่ยนแลก แลกเปลี่ยนคุยกันได้นะครับในคอมเมนต์ครับ ก็ขอสรุปนะครับก็เป็นเทคนิคง่ายๆประมาณนี้นะครับ ก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ เผื่อ host family จะทักมาไม่เมินเราไม่กด negative มาใส่เรา สู้ๆนะครับทุกคนถ้ามีคำถามสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์หรือทักมาส่วนตัวได้เลยนะครับ เจมินีตอบนะครับ เพราะว่าเหงามากเลย โอเคครับ คลิปนี้น่าจะน่าจะลงตอนที่แบบว่าเจกำลังเที่ยวอยู่ <laughs> แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ บาย อันนี้เป็นปกคลิปนะทุกคน หนึ่ง สอง สาม <laughs> แล้วเจมค่อยแคป นี่คือสูตรของเจมในการทำปกคลิป บ๊ายบายครับ
Yeah, I hate being around me.